สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอมนูญชี้วัคซีนคือทางออกล็อกดาวน์ครั้งนี้ช่วยได้ไม่มากเศรษฐกิจเสียหายวันที่ 12 กรกฎาคมนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หรือหมอมนูญได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเปรียบเทียบการระบาดของโรคโควิดกับการล็อกดาวน์ครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปี 63 กับการล็อกดาวน์ปี 64 เริ่ม 12 กรกฎาคมมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรหมอมนูญระบุว่าการระบาดรอบแรกปี 2563 เกิดจาก super spreader แพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมให้กับคนที่มารวมกลุ่มกันในสถานที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่ดีเช่นสนามมวยบ่อนการพนันทำให้มีคนติดเชื้อหลักร้อยคนต่อวันเท่านั้นหลังจากที่มีการล็อกดาวน์ห้ามคนรวมกลุ่มกันหยุดการเดินทางสามารถหยุดการแพร่เชื้อได้สำเร็จแต่ต้องแลกกับความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยการล็อกดาวน์ทั้งประเทศครั้งแรกในปี 2563 นาน 3 เดือนทำให้เศรษฐกิจเสียหายเดือนละ 2-3 แสนล้านบาทรวม 3 เดือนเป็นจำนวน 9 แสนล้านบาทการระบาดของโควิดครั้งนี้ในปี 2564 คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าตนเองไปติดเชื้อจากไหนและสืบเนื่องจากคนไทยอาศัยอยู่รวมกันเป็นลักษณะครอบครัวใหญ่และเมื่อนำเชื้อไวรัสโควิดมาสู่ที่บ้านจึงทำให้มีคนในบ้านติดเชื้อพร้อมกันหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุเมื่อติดเชื้อจะมีอาการป่วยและเสียชีวิตสูงในเวลา 3 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาระลอกเดือนเมษายนมีผู้ติดเชื้อแล้วมากกว่า 300,000 คนแต่ถ้าตรวจมากกว่านี้เชื่อว่าคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวแสดงให้เห็นว่าเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์อัลฟาอังกฤษและสายพันธุ์เดลต้าอินเดียติดต่อกันง่ายมากสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วมากๆแตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิมซึ่งอย่างไรก็ตามหมอมนูญระบุว่าวัคซีนเป็นทางออกเดียวที่จะหยุดการแพร่ระบาดในประเทศไทยรัฐต้องเร่งจัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดรีบฉีดให้กับคนสูงอายุและกลุ่มเสี่ยง7โรคให้มากที่สุดคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่นำเชื้อไวรัสเข้าบ้านใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาออกนอกบ้านเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดละเว้นการรับประทานอาหารกับผู้อื่นล้างมือหมั่นล้างมือรีบจองคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยด่วนทั้งนี้การล็อกดาวน์ครั้งนี้เชื่อว่าคงช่วยได้ไม่มากเหมือนครั้งที่แล้วแต่การล็อกดาวน์มีผลเสียต่อเศรษฐกิจมากมายเหมือนการล็อกดาวน์ครั้งแรกอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ